มันฮ้อน
สวัสดีพ่อเซียน
สวัสดีครับ
โอ้ยคนดังนี่มันตามหายาก
มา
มันนั่น
เออตามหายากคนดังนี่
ว่าคือสิฮ้องคัก
บ่แม่นบ่แม่น
แม่นบ่แม่นสิไปใส่มันจื้อได้คือหยังนี่
จังไดก็พ่อเซียนอันงวดที่แล้ว
โอ้ยงวดไว้แล้วได้41
ในที่นึง
เออเลย417แหละแต่ว่าบอกให้ย้ายมาเสียงแล้วบ่เสียงให้
โอ้
ก็เลยบ่มักเจ็ดบ่มักเจ็ดนะงวดก่อนนั่นได้662มาถามซุปมาถามเล่านะ
เออ
ย่ายจะเลขตัวใดสนอก มันแล้วว่าได้6เออได้6โอเคแต่ขอเลยซื้อ662
เออ
วันนั้นมันหลาย
โอ้662หั่นน่ะ
เออ
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวแล้วเหรอ
บ่หมุนได้สามประตู
บ่แล้ว
ป๊า
บ่ตด
ดตัวมันถือทั้งสามตัวเห็นบ่ได้เงินตัวนี้
ถือหมดแล้วแต่ว่ามันบ่เจ้าของบ่
มันเป็นน้ำเจ้าของซื้อหวะ
มันบ่แม่นซั่น คือได้มาจังซั่นคือซื้อจังซั่น
โอ้
ได้มาได้ซื้อยังซื้อโลด
อืมอืมได้แบบใดก็ซื้อมาแบบนั้น
เออ
บ่มีหมุนบ่มีกลับละวะติ
บ่
เลง
โอ้
เพราะว่าเนี่ยตั้งงวดมันออก03มันซื้อ703นี่
อืม
26ใบวันนั้นได้26ใบก็มาถือข้างล่างมาถือกัน03อีก
อืม
500
อืม
ก็ได้มา30,000
อืม
ตัวนั้นก็ได้มาแสน
โอ้สามตัว
แสนกว่า มันออกล่างมันออกสามตัวล่าง
เออ เอาบาดนี้มางวด626มาซื้อ662อีก
มาซื้อก็เลยว่าไอ้เลขบ้านมันมาหกมันมา6 2ตัวนะเฮ็ดมาแล้วมันได้6
เออ
2ตัว
อืม
ก็เลยมาถามยาย
อืม
ถามยายว่ายายจะได้เลขตัวไหนกูได้หกว่าท่าน
อืม
พอแต่ว่าได้หกปุ๊บยองเลยแหละ
โอ้
ซื้อหกกูได้62มาเลข
เออ
เลขมันมามี62ตัวเดียวที่ออกได้
เออ
คิดว่า
โอ้คิดว่า
เออ
มันต้องออกตัวนี้แหละวะติ
มันต้องออกตัวนี้บาดนี้มันคือไปบัดมันออกเตี้ยว่าดิหกดีใจหุ้ม
เออ เออ <laughs> เห็นแต่หกดีใจแล้วมันว่า
เออโอ้ยวันนั้นหมด5,000หมดเนาะ
โอ้อืมนี่มันเสียดายทำพอเซียน
ได้5,000
เออ
ซื้อหมด5,000กูเจียวเงินล้านมา
โอ้ขึ้นในใจอ่ะ
เออบาทงวดวันหนึงเลยพักสิเนี่ยบ่ซื้อ
เออ
ย่ายได้เลขเจ้าได้เลขฝนฝันว่านั่นนั่นเออมาแล้วโอเคแล้วว่า
เออ
เล่ามาผ่อนว่าพอเยนูมาขอได้41เลยขอได้41แต่ว่าขอ417ได้สนอก
เออ
ขอบ่ซื้อดอกสนอกวันนี้ขอบ่แน่ใจสนอก
อืมเขาคันว่าบ่แน่ใจนี่บ่ซื้อเลย
อืม
อืมบัดนี้เด้ฝันบ่พอเซียนงวดนี่
เฮ็ดมาแล้วได้เลข6คู่
โอ้
ได้เลข6คู่ตัดออกแล้ว3คู่
เออ
ก็มี12 13เลขที่บ่ตัดมีอยู่3คู่
อืม งวดนี้ได้สามได้หกคู่
ได้เลข6คู่แต่ว่าที่เอา
ตัดออกเหลือสาม
ตัดออกแล้วเหลืออยู่ 3คู่
โอ้ โอ้โอ้ตัดออกแล้วเดี๋ยวนี้เหลืออยู่สามคู่ อืม
ลองมาดูหานั่น
อืม แล้วเราฝันบ่บัดนี้พอเซียน
เอา ฝัน
อืมเอาฝัน่
วาได้ไปเอาน้ำกอกหนู
เออ
ได้น้ำกอกหนู
พอดีหนูมาพอดี
หนูมันขึ้นมาไปจับเอามันจับไปตะข้อมันเนี่ย
เออ
มันก็ลุบลงไปพันก็ดึงลงไปดึงมือลงไปมันก็ขึ้นมาคือเก่าว่ะดิ
เออ เออว่าที่ใจขันกับพ่อว่าขึ้นมา
ห้วยเลข
อืม
มันสิบ่นั่นบ่ซั่นหรอก
อืม
เลขเงิน คันว่าออก411ก็ออก511
งวดนี้
แค่นั้น
โอ้เอามือจับหนูนี่
มันไม่เป็นอยู่แล้วลัทธิมันเป็นอยู่แล้ว
โอ้ เอา411คือ511พ่อเซียน
511
511
เขาเอายาหัว
อืม นี่411เด้บัดนี้
411
411ก็เอาเนาะ สองตัว
สองตัวก็11แล้ว สองตัวก็11แล้ว
14 15 11นี่
เอา11ตัวเดียวเลย
11ตัวเดียว
<laughs> โดดๆเลย
ว้าตัว
มันเคยถือกันนะ
เออ บัดนี้หา1 4 1บ่ไหวบ่
บ่
เอาทั้งสี่เลย
เลขประกบมัน
โอ้ ที่ว่าเหลือสามคู่นี่
ก็มี14กับ11เลยกับ51เลย
โอ้ของ พ่อเสียนี่มีสามคู่ที่เฮ็ดไว้นี่มันเขาก็เลขฝัน ที่ว่าหนูขึ้นจากหูน้ำกอกหนูน่ะ
หนูก็เป็นหนึ่งน้ำก็เป็นหนึ่งก็เลย11
ก็เลยมี41 51พร้อม41 51
เลขประกบมันคือเอาสามตัวนี้ประกบกัน
โอ้มันมีอยู่ในนี้อยู่แล้ว
มันมีอยู่นี่แล้วตัวเด่นที่สุดคือ511
โอ้511
เพราะว่าเอามือจับที่ไหม
511ตัวเด่น
โอ้คนแล้วมาเอาข่อยนอนมุง
สองตัวนี้11บ่หรือ51
หนึ่งหนึ่ง
11ตัวเน้น
11ตัวเน้นคือ11 51นี่เด้
51บ่เน้น
บ่เน้นโอ้เป็นตัวรอง
เพราะมันเป็นหลักร้อยของมัน
โอ้
พอมันเป็นหลักร้อยได้กับ411สิ
เออ
จัง
เอา
411สิก็คือ หลักร้อยของมันบ่นั่น
ก็ไปเขียนในเขียนพ่อเสียว
พอเสียว
พ่อเสียว
เนี่ยพอ
แต่เน้นตัวนี้
เสียเสียนเสีย ยังก็
เน้น511นี่
เน้นหา11เลยสามตัว ซื้อง่ายอีก ซื้อง่ายตัวซื้อสามประตู
เพราะว่าเลขมันเลขตัวเดียวที่ว่าท่านเขาหลักลอย
ครับ
คือหา
โอ้ มันบ่ทันมาจักเที่ย
บวกกันมันเก็บแต้มไหม
โอ้
โอ้แสดงว่าซีนี่แม่นพอถนูมานอนในมุมคนนี้เอาซีใส่
เออ
คือ411นี่คือเลขมันมีแค่นั้นเลข
เออ
เลขมันมา14
เออ
11 14 15
11เอาคือลง41 51ซั่น
เอามันตัวเดียวกันหมด
เอาตัวเดียวกับเบิดให้กลับเอาเนาะ ฮู้จักอยู่กับกลับเอาเนาะ
พอเลขสามตัวนี่เสียมาจับใส่เลขสามตัวเด้เลขสามคู่
เออ เลขสามคู่นี่
เออ
สีมาจับใส่เลขสามตัว
เออ
มันก็เลยได้11 41 51
เออบานี้ก็มาเลขมันอยู่511ก็คือเน้นหนึ่ง
เน้น
เน้น11
เน้น11เลย
เออ
โอ้ยกินเรียบตัวนี้11นี่กินเรียบตัวนี้
เออ
อันนี้คือเลขของพ่อเซียนครับ
บวกกันแล้ว บวกกันแล้วตัวนี้ได้6แต้มตัวนึงได้7แต้มนะ
โอ้
มันถือเลขดับของมัน
โอ้เลขซุ่มบวกแล้ว
เออ
มันดับบ่ซุ่มมัน6กับ7นี่
6กับ7มันดับเด้
โอ้
ต้องบวกให้กันเด้
เออว่ากันแต่ว่าในขั้นเทศทั้งสี่ไปได้
ไปได้ งวดวันหนึ่งอันได้18
เออ
ได้14
ครับ
กับได้12
โอ้
ก็เลยมาบาทที่2มามักเพราะว่า2มันถือเลขดับแล้วเอาเกตมาแทน
อ๋อ
ก็เลยมาหายายยายเชียงให้ข่อยแน่พอข่อยเชียงมาได้เนาะ
อ๋อ
เพิ่นมาเชียงบาดนี้
อ๋อ
คือขันเชียงออกมาปุ๊บเขาสิเอาออกเลย
อ๋ออ๋อ
บาดนี้พอได้มาหาเล่าแล้วก็บ่ได้มาหาเล่าเด้บัดนี้
เออ
บ่ได้พา
เออแม่นี่แหละมาย่ำใดก็บ่เห็นพ่อเซียนเทีย
เขาโทรมาให้ไปบีบเอ็นอยู่บ้าน
ซึ่งเป็นหมอเอ็นเนาะ
เออ
ไปบีบเอ็นนั่น
อืม
อาวีเอ็นไปด้วย
ไปบีบเอ็นอยู่บ้านนั่นซ้ำหัวสร้าง
เออ
น้องหัวสร้าง
เออ
กับไปน้องหัวสร้างแล้วก็ไปเอราวัณก็ไปห้วยปาน
โอ้
ไปสามหม่อง
งานหลาย
เออ
บัดนี้
ก็เป็นหมอเอ็นพร้อมเด้ไปยังหัวหลาน
เออ
แต่ว่า
จังใดค่อยไปฝันว่าได้เอาน้ำให้หนูนี่เนาะ
เอาก็ซื้อมาแล้ว
ซื้อเลขมาแล้ว
เออซื้อมาแล้ว
โอ้ตัวนี้ซื้อแล้ว
บ่ท่านซื้อซุมื้อนี่
เออ
ซื้อ91
เอ้าคือเป็นซื้อ91 บาทนี่
ซื้อเลขล่างไว้
เอาเลขล่างคือบ่มีสันอยู่นี่
บ่อันนี้บ่ให้นะบ่เน้นเลขล่างอันซุมื้อนี่มันเลข
ของพ่อเซียนนี่เลขบนคือ91คือบ่ให้ FC เนี่ยนะ
เพราะว่าบ่นั่น
เออ
คือเน้นตัวเดียว
เออซื้อ91 มาแล้ว
ซื้อไว้ซื้อไว้เดียวซื้อบ่ยังซื้อเอามาฝันดิท่านี่
โอ้ซื้อมาเสียงฝัน
เออมันสิฝันจังไดนะคันซื้อมาแล้วมันสิฝันจังได
บัดนี้ผัดไปฝันว่าได้เอาน้ำให้หนู
ฝันว่าได้เอาน้ำไปให้หนู
โอ้ อืม ก็ถึงว่าบ่มั่นใจเลยตัวเก่าหนึ่งนี่
ฮะ
บ่มั่นใจเลยบ่
บ่
ถ้าพันคิวกันนั่นตัวนี้
โอ้ อืมอืมโอ
ถ้าพันว่าคิวนี่หนีบ
้ เออก็เลยบ่
แต่ว่า
มั่นใจก็เลยมามั่นใจสู้นี่
มั่นใจเพราะว่ามัน งวดวันหนึ่งฝันจังซี่เด้
เออ
คันเลขที่มีหนึ่งอีหลีนี่
เออ
ฝันว่ากูได้ขึ้นเฮียน
เออ
ไปเปิดน้ำไหม
เออ โอ้
เอา
มัน
เลขหลักหน่วยตัวนี่วะ
เออ
เลขหนึ่งหลักหน่วยตัวนี่ก็เลย
อืม
ก็ว่า41ก็เลยว่า41 อ่ะแหละ
เอ อ โอ้ก็เลยว่า41ไปเลย
คันย้ายเทียงไว้ปุ๊บคันย้ายเทียงมาแล้วปุ๊บ
อืม อืม
มันบ่มีดอกตัวนี้ว่าซั่น
เออ
สิเปลี่ยนเลขทันทีเด้
โอ้
เพราะมันก็ตั้งแต่วัน ที่17พุ่นเนาะ
เออแม่นแล้วเนาะอืม
เราบ่เสียงให้ซื่อๆเด้คันเลี้ยวเสียงให้ว่าบ่มีดอกว่าซั่นเจ็ดนี่
เออ
ว่าเปลี่ยนเลขผมเปลี่ยน4ตัวพุ่นนี้คันนี้มันนั่น
โอ้ขั้นเสียงตัวใดบ่เข้าปุ๊บเปลี่ยนออกเลย
มันมี
สิเอา
9 กับ9กับ8ที่บ่ใส่
โอ้
เลขที่ตัวแทนมันมี9กับ8
เออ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 
อันนี้
ครับอืม คันแม่นได้เสียงนี่เอา8ใส่เอา9ใส่นี่จังเลย3ตัว
ก็เลยว่ากับย่ายอยู่ย่ายท่านน่ะเลขข่อยน่ะมันมีอยู่2คู่
ครับ อืม อืม
มันมี41กับ81
โอ้
ข่อยต้องการว่ามันมี71เนี่ยมัน71มันมาแห้งปานไหนมันเลขมันเป็น8นะเลขมันใส่บวกแล้วบวก7กับ8
อืม
7กับ1บวกกันเป็น8มันใช้เลขดับ8 8กับ1บวกกันเป็น9มันเป็นเลขเกิด
เออ
มันเป็นเลขเกิดเนี่ยทุกโมนี่บวกกันแล้วเป็นเลขเกิดมาดินี่
เด้ โอ้ เอา FC ครับอันนี้คือสูตรของพ่อเซียนนะครับเนาะ
บวกกันแล้วมันเป็นเลขเกิดได้นี่
ตัวใดตัวนั่นแข็งๆเลยของพ่อเซียนนี่ บ่ได้ไปหลายตัวคือตัวใดตัวนั่นนะครับเนาะเลขพ่อเซียนเพิ่นสิมาประกอบใส่กับเลขฝันเพิ่นอีกแค่นึงเอาไปเสี่ยง ค่อยมั่นใจ ค่อยกล้าออกคลิปให้กับ FC ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวมาคงมาสุดท้ายแล้วที่บอกเลขล่าง
งวดนะ โอ้ต้องรอเอาสุดท้ายอีกเลขล่าง
มันมีอยู่
โอ้ครับผมเอากดรอไว้เด้อครับ FC ครับผมเลขพ่อเซียนมีล่างพร้อมมีบนพร้อมแต่ว่าสูตรนี้ของพ่อเซียนนี่เป็นบน เน้นบน
บนเน้นล่างเนี่ย
นี่สูตรนี้บ่เน้นล่างเป็นสูตรบนครับ
เน้น
FC ครับผมเอามากระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อเซียนแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ